ครับวันนี้ก็ อยากกินปลาครับแต่หว่านแหไม่เป็นนะครับนัดเพื่อนไว้แต่ยังไม่มีใครมานะเดี๋ยวจะลงไปหว่านแหนะครับ ก็ลองดูไม่เคยหว่านแหเลยนะครับจับแหยังไม่เป็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันแต่ว่าต้องเอา อาหารไปล่อมันก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ได้ทำการ ล่อปลาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลงไปทอดแหกันนะครับผม โอเคครับ หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้ไหม คนไม่เคยหว่านแห นะครับ มีครับมีครับ เป็นไงครับโอ้โห ดู นี่ ปลาเตะคูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปลาจาระเม็ด มื้อเย็นนี้เรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บก่อน ดูครับผลงานครับ นี่ หัดหว่านแหครั้งแรกนะครับยืมแหเพื่อนมานะครับ ก็จุดหมายก็คือจะเอาไอ้นี่แหละ ปลาจาระเม็ดแหละขึ้นนะเราก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะ วันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้